พี่ทับทิมน้องเปเป้
สวัสดีครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นเวลา 4-5 วัน เพราะว่าพี่ทับทิมกับเปเป้ เป็นหวัด ตอนนี้รักษาตัวหายดีแล้ว เขาอยากดูรถไฟ ก็เลย มาดูรถไฟ เพิ่งไปรับพี่ทับทิมกลับมาจากโรงเรียน พี่ทับทิมเลิกเรียนแล้ว วันนี้เปเป้จะมาดูรถไฟใช่เปล่า ใช่ครับ มุมนี้เรายังไม่เคยมาถ่าย สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรติดหัวน่ะ มุมนี้เราเคยแค่มาถ่ายรูป ยังไม่เคยมาถ่ายคลิปรถไฟ วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน location ให้ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่ติดตามพี่ทับทิมน้องเปเป้ได้ดูรถไฟใน location นี้บ้าง เมื่อตะกี้ที่แข่งเดินทางรถไฟใครชนะคะ
พี่ทับทิม
พี่ทับทิมชนะ2รอบเลยใช่ป่ะ เดินแข่งกับน้องเปเป้รอบหนึ่ง แล้วก็เดินแข่งกับแม่รอบหนึ่ง แล้วจะเดินแข่งกับพ่อด้วยเหรอ ตอนนี้รถไฟมาแล้วครับ ไปแล้วเด็กๆ ลงไปรอข้างล่างแล้ว เร็วลงไปเร็วลงไปเร็ว เปเป้มาพ่อจับเร็ว รถไฟมาแล้ว ใช่ ตอนนี้รถไฟมาแล้วครับ ตอนนี้รถไฟไปแล้ว ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube TubTimPePe แล้วก็เพจพี่ทับทิมน้องเปเป้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเปเป้สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ทับทิมสวัสดีหน่อยค่ะ เป้สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย